คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่
วันนี้นะคะน้องขุนพลจะมารีวิว
จ๊ะเอ๋
<laughs> นึกว่าจะให้แม่พูดซะแล้ว มารีวิว อันนี้เหมือนเด
นี่ใช่ไหมิ
มแคมปัสนะครับ
ครับนะครับ
แล้วเราก็จะมาลุ้นการ์ดด้วย
ใช่ครับ
ชุดสุดท้าย
ชุดสุดท้ายแล้วเหรอ เพราะว่ามันจะหมดเขตวันที่ 31 ธันวานี้แล้วนะครับ ยังได้ไม่ครบเลย แต่ว่ามีพี่บางคน inbox เข้ามาในเพจน้องขุนพลนะว่าได้ครบแล้ว 80 แบบ
บางคนที่เป็นเพื่อนพลเขาบอกว่าจะแบ่งให้พล แต่ว่าไม่เอามาแบ่งให้พลเลยขี้โม้หรือเปล่า
<laughs> แล้วก็มีพี่เจไดที่ได้ เอ๊ะไม่ใช่พี่เจไดค่ะขอโทษพี่เจแปนที่ได้เยอะมากๆเลยสะสมเก่งที่สุดเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นน่าจะ lot สุดท้ายแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วมีพี่อีกคนนึงต้องขอโทษที่จำชื่อไม่ได้ พี่เขาบอกว่าให้ขุนพลน่ะอยากให้ขุนพลรีวิวแกะการ์ดแล้วก็ ทำเสียงด้วย ทำได้ไหมครับ
ครับ
ทำเป็นเสียงยังไงแม่ก็
มันอาจจะทำ
ไม่รู้
คนอยากทำได้ในหนังสือก็เป็นได้
ถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วที่พลทำเสียงได้ทำให้ดูด้วยนะ
สู้ ไม่เคยยอมแพ้
ตัวอย่างเอาตัวอย่างสักอันนึงอันไหนที่ทำเสียงได้ครับ
ไม่เคยยอมแพ้
มันคือการ์ดอะไร
อิชิโกะ
อิชิโกะสตรอเบอรี่
โล อพ่อหญิง
โอเคเดี๋ยวขอตัวตัดแป๊บนึง
นะครับ โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็แกะมาทั้งหมดแล้ว
ช่วยแกะเสร็จแล้วค่ะ
หนึ่งแพ็คที่เราซื้อมา 12 อันใช่ไหมเอ้ย12
ช่วย หรอกุญแจ
ซองใช่ไหมคะ12 ซองนะคะ ได้มาวางอยู่บนโต๊ะแล้ว เดี๋ยวจะให้น้องขุนพลแกะมา
อันแรกเลย
แล้ว แกะให้หมดก่อนแล้วค่อยใส่หนังสือนะลูกนะ
ครับ ครับ
เอาอันแรกเลยได้อะไรคะ โชว์เลย โชว์พี่เลยเฮ้ย
ซ้ำหรือเปล่า
นี
ซ้ำหรือเป่ล่า
อุ้ยตัวนี้เท่มากเลย
ซ้ำหรือเปล่าลูกโอ๊คหรือเปล่าลูกโอ๊คปะ
เกาะสีดำ นี่ อันนี้ไม่มีเสียงทำได้ใช่ไหมคะ
ไม่เคยยอมแพ้
นี่เฮนชิน
อันนี้ไม่เคยยอมแพ้
ต่อไปเลย อันที่สอง
อ๋อ อันนี้
ว้าวซ้ำไหม
องุ่นกีวีองุ่นกีวี
องุ่น ไหนไหนแม่ดูซิ
องุ่นกีวี
เป็นเสียงยังไง เสียงจำไม่ได้ โอเค
ไม่ได้
ทีนี้เอาวางไว้ก่อน อันที่สองอุ้ยแต่ว่าเป็นการ์ดล็อกซีสวยมากเลยเนาะ อยากเห็นล็อกซีของจริงจังเลยอะ
ทุเรียนโย
ต่อไปครับ
สุ คุณผู้ชายอันตราย
นี่พี่ๆที่ดูต้องรู้แน่เลยว่ามันคือ
ทุเรีย
คุณผู้ชายอันตราย อันนี้แม่ก็เคยได้ยินนะ ที่พลดูกับพ่อ
เนี่ย
นี่ต่อไปอะไร
Mango
mango คือทำเสียงไงครับ
Mango
แค่นี้เหรอ ไม่ต้องใส่โซดาใช่ไหม
Lemon energy
อันนี้คืออะไร
โลโอโซโด
ซูดอ
โซดา
<laughs> มันคือการ์ดอะไรอ่ะ
Lemon ENERGY
Lemon energy
Lemon Energy โอเค
แต่ว่า Lemon energy
อุ้ยอันนี้ยังไม่ซ้ำกันเลยในแพ็คเดียวกันเนี่ย
Lemon energy
แต่ว่าต่อไปจะซ้ำ
ต่อไป
Lemon energy
ต่อไป มือดีมากต่อไปอะไรครับ
Lemon energy
โอ้ Lemon Energy อีกแล้ว
อันนี้ยังไม่มี อันนี้ยังไม่มี
เอาวางไว้ก่อนก็ได้ลูก
เอาวางไว้ก่อนครับโชว์ไว้ก่อนนะว่ามีวันนี้ได้อะไรมั่งใน1แพ็คเนี่ย
ครับ แค่ผมเป็น
12ห่อเนี่ยจะได้ซ้ำ
เรา แกะอีกดีใช่ไหม
ต่อไปอะไรนะ อะไรที่มันต้องใส่โซดาบ้างอะ
ใส่ได้หมด
ใส่ได้หมดเลย
แต่ว่ายกเว้นอันที่เป็นล็อกซีพวกพีจีนาจี โซ ที่เป็น
ได้ไหมครับ
อะไรก็
ไม่ต้องเอาผ้าเช็ด
โหยอ่ะ นี่องุ่นกีวีคะ
โอ้องุ่นซ้ำต่อไปครับอุ้ย
โอ้
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่
ไม่ต้องนะลูกนะไม่ต้องนะครับ
เฮ้ย
มันเป็นพลาสติกคลุมโต๊ะนะครับเอามา
เฮ้ยได้สองตัวยังไม่มีอันนี้ยังไม่มีอันนี้ยังไม่มี
ว้า วอันนี้ยังไม่มี
ยังไม่มี
โชว์
ครับ
เท่มากเลยดูกำหมัดใหญ่เริ่มเทิมเลยครับ เอาวางไว้
ลูกโอกับอะไรก็ไม่รู้
ต่อไป
กับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อิชิโกะ
อิชิโกะก็คือ
สตรอเบอรี่
อ้าวมีเสียงไหมชวิง
ฟรี
ภาคไทย
หลอกกุญแจ มาโก
<laughs> ดูภาคภาษาไทยใช่ไหมครับมีภาคภาษาญี่ปุ่นไหม
มีสิคะ
มีสิครับ
มาโก
ซ้ำ ต่อไปสองอันสุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่ครับ โง่
อะไรต่ออุ้ย
องุ่นกีวี
แต่ว่ามันสวยนะองุ่นกีวีมันผสมกันเหรอ
ผสมกัน
อยากกินจังองุ่นกีวีปั่นคงจะอร่อยเนาะ <laughs> อันนี้ไม่ซ้ำอันนี้อะไรลูก
นี่ไงซ้ำ
อิชิโกะ
เอาซ้ำซะแง้ว ไหนดูสิ โอเค ก็คือมีซ้ำ1แบบ2แบบ3แบบ4แบบไม่เป็นไรก็ยังดีกว่ารอบที่แล้วเนาะซ้ำตั้งเยอะได้ไม่ซ้ำแค่3ใบเอง โอเคนะครับก็ได้เท่านี้ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่หนังสือแบบรวดเร็วกันนะครับ
เคป
มาแม่ช่วยใส่นะ
เคป
หาหน้าล็อกซีดเลยดีกว่า
หัว
เล่มที่เท่าไหร่นะอ่ะติ๊ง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 
นี่ไงก็ดูตัวเลขเอาสิ
เดี๋ยวนะ มันมีเลขอะไรบ้างอะลูก6 52อ่ะเปิดล็อกซีดก่อน อ้าว อันนี้
นี่ไงโมโน
41
อันนี้โมโน
อ๋อมีแล้ว
เอ้ยซ้ำ
41 ถึง50
โมโนโอวาย
อันนี้มีแล้ว เอาเลยใส่เลยครับ
โมโนโอวายไก
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตรงครับ
เดี๋ยวนะต้องดูเลข
เอออันนี้อันบนอันบนอันบนใช่
นี่ตรง
45 ตรง เก่งมาก
อันนี้ก็ 45
ว้าวอันนี้มันเป็นเล่มที่เสีย ที่เขาไม่ได้เจาะมาใช่
ช่องขาด
แล้วแม่มาเจาะเอง มันก็เลยมันจะอย่างนี้ โอเค เย่ต่อไป
เย้
46 46
โรมอน ENERGY
เย่
ใส่ให้สิ
มาช่วยนะคะ
ครับ
หาล็อกซีดมาอีกซิ
ต่อไปตัวสองอันตัวสองอันมันเล่มไหน
อันนี้มีแล้ว โอ้โห ซ้ำจริงๆจังๆ อันนี้เก็บนะคะ
ซ้ำหมด
ต่อไป
อ๋อนี่ไง
60 อ้าวเอาเลย
ตรงกันเลย
ใช่แล้ว หมายเลข 79 นี่
อันนี้ก็ 79
2 ตัว หน้านี้2 ตัวเกือบหมดเลย นี่โหสวย
เกือบหมด อันนี้ไง
ต่อไปหมายเลข เดี๋ยวแม่ดูเลขก่อน 09
แม่ครับแม่ครับซ้ำหรือเปล่า
09 09
อันนี้ซ้ำ
เอ้าแล้วทำไมไม่ได้อยู่ในเล่มอ่ะ
09 มีแล้วเอาเก็บซ้ำ
เอ้าทำไมเอ้า
อันนี้ก็มีแล้วใช่ไหมครับ หมายเลข 62 ไม่ใช่หน้านี้ลูก
หน้านี้ นี่ไง
ไม่ซ้ำนี่นะครับให้พี่ดูใบสุดท้ายนะครับ เท่มากเลย มาร์ค rider อะไรอ่านว่าอะไร มันคือตัวอะไรลูก คุโรกิเหรอ คุโรกิคือตัวอะไร
คุโรกิ ลูก คุโรกิคือพลังลูกโอ๊ก
ถ้าออกเสียงผิดต้องบอกขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะมันคือลูกโอ๊กจริงๆ
แต่ว่าไม่รู้มันออกเสียงแบบนี้ป่ะ
ใช่ครับลูกโอ๊กครับ
ก็ไม่เป็นไรนะนี่มาแล้วพลังลูกโอ๊ก
พี่ๆก็คงจะรู้
พี่ๆก็คงจะรู้เหมือนกัน เรียบร้อยสำหรับคลิปรีวิวการลุ้นการ์ดมาร์ค
อันนี้ก็ตัวนี้
rider ไกมุพลังผลไม้
อันนี้ Lemon ENERGY
ก็จบลงไปแล้วนะคะต่อไปจะเป็นการรีวิวอะไร
อันนี้เบคอน รีวิวอะไรคอยติดตามกันนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องขุนพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย Rock on Soda อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขุนพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย